คำพูดของชายที่รวยที่สุดในโลก อยากจะบอกคนรุ่นต่อไป อีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์ ชายคนนี้ไม่ได้เป็นแค่ผู้ประกอบการเทคโนโลยีธรรมดา แต่เขาคือผู้ที่กล้าฝัน กล้าคิด และกล้าทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็น เทสลา สเปซเอ็กซ์ ผลงานของเขาทั้งหมดล้วนสะท้อนให้เห็นถึงทัศนวิสัยอันกว้างไกลและความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงโลก ถ้าอีลอน มัสก์จะมีโอกาสพูดกับคนรุ่นต่อไป เขาอาจจะบอกอะไรบ้าง หนึ่ง อย่ากลัวที่จะฝัน อีลอน มัสก์มักพูดถึงความสำคัญของการมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและการกล้าที่จะฝัน ถึงสิ่งที่ดูจะเป็นไปไม่ได้ แต่เขาอาจจะบอกคนรุ่นต่อไปว่า อย่าจำกัดตัวเองด้วยความคิดที่ว่าอะไรเป็นไปได้อะไรเป็นไปไม่ได้ ความฝันให้ใหญ่และกล้าที่จะลงมือทำ สอง ความล้มเหลวคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ การเดินทางสู่ความสำเร็จของอีลอน มัสก์เต็มไปด้วยอุปสรรคและความล้มเหลว แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อ เขามองว่าความล้มเหลวเป็นเพียงบทเรียนที่สอนให้เขาเรียนรู้และเติบโต เขาอาจจะบอกว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อย่ากลัวที่จะลองผิดลองถูก เพราะทุกสิ่งที่เราล้ม เราจะกลับมาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น สาม เทคโนโลยีสามารถเปลี่ยนโลก อีลอน มัสก์เชื่อในพลังของเทคโนโลยีในการแก้ไขปัญหาโลกและสร้างอนาคตที่ดีกว่า เขาอาจจะบอกว่าเทคโนโลยีมีพลังในการเปลี่ยนแปลงโลก อย่ากลัวที่จะใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดี สี่ ความคิดสร้างสรรค์คือกุญแจสำคัญ อีลอน มัสก์เป็นคนที่รู้จักในด้านความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม เขาอาจจะบอกว่า ความคิดสร้างสรรค์คือสิ่งที่ขับเคลื่อนโลกใบนี้ ให้เราเปิดใจกว้างและเปิดรับไอเดียใหม่ๆ และกล้าที่จะคิดนอกกรอบ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด อีลอน มัสก์เป็นผู้ที่ใฝ่หาการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เขาอ่านหนังสือจำนวนมากและศึกษาในหลากหลายวิชาสาขา เขาอาจบอกว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด จงเปิดใจรับความรู้ใหม่ๆอยู่สม่ำเสมอ เหมือนที่ตอนเขาสร้าง สเปซเอ็กซ์ เขาไม่มีความรู้ทางด้านอวกาศเลย แต่เขาก็อ่านหนังสือไปเรื่อยๆ จนเขาทำมันสำเร็จ หก การทำงานคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ อีลอน มัสก์เป็นคนที่ทำงานหนักมาก เขาทำงานวันละหลายสิบชั่วโมง เขาอาจจะบอกกับคนรุ่นหลังว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ จงใช้ความพยายามและความอดทน เจ็ด จงเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง อีลอน มัสก์เป็นผู้ที่กล้าหาญ เขาไม่กลัวที่จะท้าทาย และสร้างสิ่งใหม่ๆ เขาอาจจะบอกกับคนรุ่นหลังว่า จงเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงและสร้างโลกใบนี้ให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น บทเรียนจากอีลอน มัสก์ คำพูดของอีลอน มัสก์ไม่เพียงแต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ แต่ยังเป็นบทเรียนที่สอนให้เราเรียนรู้ถึงความสำคัญของการมีทัศนวิสัย ความมุ่งมั่น และความกล้าในการทำสิ่งที่แตกต่าง การนำคำพูดของเขาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ง่ายยิ่งขึ้น